สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ สต็อกรถนะคะ ของเสรีไทยสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ช่อง YouTube ของน้องแหม่มด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาดูว่าตอนนี้นะคะ ที่ร้านมีรถคันไหนรุ่นไหนกันบ้างนะคะ พี่ๆนะคะที่สนใจเป็นคันไหนรุ่นไหนก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ บอกเลยว่ามีให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ รถครอบครัว รถกระบะนะคะ รถตู้นะคะ หรือว่าจะเป็นรถทำงานทำเงิน น้องหมิมก็มีให้เลือกเลยนะคะ อ่านี่ให้ดูเลยนะคะ บรรยากาศหน้าร้านตอนนี้นะคะคร่าวๆก่อนเลยนะคะ คันแรกเลย อ่านี่เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Mitsubishi Mirage นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะ เป็นรถเก๋ง อีโคคาร์ ห้า ประตูนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นั่นเองนะคะ หรือว่าคันต่อไปเลยนะคะ คันนี้จะเป็น Suzuki Swift นะคะ ปี สองพันสิบหก นะจ๊ะ คันนี้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ สามพัน ปลายๆเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าได้แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นเก๋งห้าประตูเหมือนกัน หรือจะเป็นคันต่อไปนะจ๊ะนี่เลยสำหรับคันนี้จะเป็นนิสสันมานะคะนิสสันมาของน้องแหม่มจะมีปี สิบเจ็ด ปี สิบเก้า นะคะ ราคาเริ่มต้น สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าผ่อนอยู่ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ก็ผ่อน สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญาเท่านั้นจ้า มาดูคันต่อไปกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Toyota Vios นะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะ คันนี้ปี สิบเก้า นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้ะคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ เป็นตัวมิดด้วย หรือว่าใครที่อยากได้ราคาถูกลงกว่านี้นะคะน้องแหม่มก็มีเลย คันนี้จะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี นะคะ คันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับ Toyota Vios ตอนนี้ก็มีให้เลือกครบทุกสีเลยไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์สีขาว สีดำ หรือว่าสีเทาดำนะคะ พี่ๆที่ชื่นชอบนะคะ Toyota Vios ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมัน และเป็นรถที่ยอดฮิตตลอดกาลเลยนะคะ ชอบสีไหนคันไหนก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ อ่า นี่นะคะสำหรับคันนี้จะเป็น Toyota Altis นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าสำหรับ ตอนนี้นะ ตอนนี้เลยนะคะ Toyota Altis นะคะ น้องแหม่มมีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันกันเลยนะคะ เฉพาะ Altis และใครที่ออกเดือนนี้ น้องแหม่มมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ หนึ่งจุดห้าเก้า เท่านั้นเนาะสำหรับใครที่ซื้อ Altis ไปนะคะ ได้ดอกเบี้ยโคตรถูกเลยนะคะ ดอกเบี้ยนี้ไม่มีที่ไหนเลยเนาะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นปีนะคะ สอง พันยี่สิบ นะคะ อันติสก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ปี สิบหก จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันเลย คันนี้ก็ได้ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะ มีเลือกครบทุกสีเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีขาวนะคะ สีเทาดำ สีบรอนซ์ สี grey metallic เนาะ มีทั้ง หนึ่งจุดหก จี และ หนึ่งจุดแปด เลย สำหรับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี นะคะ เป็นท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะ คันนี้ได้โฉมหน้าใหม่แล้วนะคะ เป็นโฉมหน้า Minor Change ได้ไฟโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้เลย นี่ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ มีโลกครบทุกสีเลย หรือจะเป็นคันต่อไปนะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็น Toyota Altis รุ่นพิเศษเลยนะคะสำหรับ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะคะ ตัวนี้เป็นตัว จี อาร์ Sport นะคะ สีขาว ได้ล้อแม็กสี two-tone นะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันนะคะ บอกเลยว่าภายในนี่คือสวยมาก และด้านนอกก็คือโคตรสวยเลยนะคะ คันนี้ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะพี่นะ ปี สิบเก้า ไมล์เป็นแค่ หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้ไมล์ หกหมื่นเก้าพัน เครื่องยนต์เบนซิน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะ ป้ายแดงนะคะ พรีออเดอร์ สาม เดือนเลย เพราะขาดตลาดเลยนะคะ ป้ายแดงนี่ถือว่าขาดตลาดเลยนะคะสำหรับอันติส หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะคะ แต่ถ้าพี่มาที่นี่พี่ไม่ต้องออเดอร์นะ พี่มาดูรถถูกใจรถนะคะ คันนี้ราคาป้ายแดงอยู่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ประหยัดไปมากกว่า สามแสน กันเลยทีเดียวนะคะ คันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันติสเหมือนกันนะคะ แต่เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Anti Hybrid นั่นเองนะคะ เป็นตัวไฮบริดเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ คันนี้ได้สีดำนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเนาะ นี่เลยนะคะ สังเกตง่ายๆเลย ถ้าเป็นโลโก้สีฟ้าแบบนี้นะคะ ดวงตาสีฟ้าแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฮบริดนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยนะคะ มีเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ คันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ป้ายแดงก็ แปดแสน กว่าเหมือนกันนะคะสำหรับตัวไฮบริดนะคะ หรือใครเป็นสาย Honda อ่า นี่เลยสาย Honda เราก็มีนะคะ Honda Civic นะคะ Honda City Honda Jazz นะคะ แต่ว่าคันนี้ที่แหม่มถ่ายอยู่ตอนนี้น่าจะเป็น Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะ หรือจะเป็นอีกคันนึงนะคะ จะเป็นตัวท็อปเลยนะคะ ตัวนี้ก็ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ตัวนี้เป็น Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ตัวนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะจ๊ะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมาก แต่งล้อแม็กมาให้ครบนะคะ สวยมากสำหรับ Honda Civic ก็ถือว่าขายดีเหมือนกันเนาะ สีขาวสีดำสีเทาดำนี่คือมีเข้ามาเยอะมากนะคะ ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป อ่ะ ในส่วนของรถครอบครัวเราก็มีนะคะนี่ Honda เอช อาร์ วี นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ หนึ่งจุดแปด อี Limited นะคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ คันนี้ได้ขับ เอช อาร์ วี นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะ นี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำนะคะ พี่ๆสามารถจัดได้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำสามารถจัดได้เลยนะคะ สวยทุกคัน สวยทุกสีแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเลยมีรับประกันโครงสร้างให้ทุกคันเลยนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้สูงสุดถึงสองปีเลยนะคะ สีขาวคันนี้นะคะ ปี เอ่อเอ่อปีสิบแปดนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไม่เพียง คันนี้ไม่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ สีขาว ส่วนอีกคันนึงนะคะ ก็ปีสิบแปดเหมือนกันนะคะ คันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะจ๊ะ คันนี้ไม่ แปดหมื่นสองพัน จ้า คันนี้ไม่ แปดหมื่นสองพัน เท่านั้นนะ สีขาวหรือสีดำก็ สวย สวยทั้งคู่เลยนะคะ สวยทั้งคู่เลยเนาะ อ่า หรือจะเป็นคันต่อไปนะจ๊ะ คันนี้ก็จะเป็น Toyota Innova นะคะ คันนี้ได้ปีสิบเก้านะคะ คันนี้ได้ปีสิบเก้า ห้า ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้รถครอบครัวนะคะ Toyota Innova นะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะจ๊ะ ฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นจ้า หรือใครเป็นสาย Fortune อ่า นี่ค่ะ Toyota Fortuner นะคะ มีทั้งขับสองและขับสี่ คันนี้สีเทานะคะ จะเป็นขับสองนะคะ ขับเคลื่อนสองล้อปีสิบเก้านะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ หมื่น หมื่นกว่าๆนะคะ คันนี้หมื่นกว่าๆนะ หรือใครอยากได้ขับสี่ อ่า นี่ขับสี่เราก็มี ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เกียร์ออโต้ โฟร์วิน คันนี้บอกเลยว่าเฉพาะของแต่งนะคะ โช้ค Profender คู่หน้าคู่หลัง เจ็ดหมื่น นะคะ เราแต่งให้ฟรีเลยนะคะ เจ็ดหมื่น แต่งให้ฟรีเลย ใครที่ชอบไปแบบครอบครัวใหญ่นะคะ ชอบไปเที่ยวแบบไปแล้วไปทั้งครอบครัวนะคะ น้องแหม่มแนะนำเลยคันนี้ขึ้นเขาลงห้วยคือได้หมดนะคะ มีโฟร์วินให้ด้วยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ตกแต่งมาให้นะคะ ของแต่งจาก ที อาร์ ดี ไฟ บี เอ บี แอล อี ดี นะคะ โช้ค Profender คู่หน้าคู่หลังนะคะนี่ มูลค่ามากกว่า เจ็ดหมื่น กันเลยนะคะ ได้ล้อแม็กเดิมโรงงานด้วยนะคะ นี่บอกเลยว่าสวยมากสำหรับ Fortuner นะคะ คันนี้ได้สีขาวปีสิบแปดนะคะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเนาะ ใครชื่นชอบกันไหนรุ่นไหนก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ศูนย์หกสี่ห้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด นะคะ ลูกค้าปกติก็สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลย อ่ารถกระบะเราก็มีจ้านี่เลยไม่ว่าจะเป็น ดี-Max หรือว่า Revo นะคะสำหรับคันนี้สีขาวนะคะ D-Max Cab หนึ่งจุดเก้า นะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่งล้อแม็ก Emotion นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ ด้านหลังแต่งเหล็กค้ำหลบป้ายมาให้ คันนี้ไม่ห้าหมื่นเก้าพันเท่านั้นนะคะ สี่แสนเก้าพัน บาท คันนี้ สี่แสนเก้าพัน บาท ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญา หรือจะเป็นนี่เลยคันต่อไปนะจ๊ะ คันนี้ปี สิบแปด นะคะ ไม่หกหมื่นสองพัน ปี สิบแปด ไม่หกหมื่นสองพันนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ได้ล้อแม็กเอ็นไก่นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่เหมือนกันนะจ๊ะ หรือจะเป็นคันต่อไป อ่า คันนี้ปี สิบเจ็ด นะคะ ได้ล้อแม็กเวลนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ คันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สิบเจ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่น นะคะ คันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่น นะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หกพัน กว่าบาทเหมือนกันเลย คันต่อไปก็ล้อแม็กเวลเหมือนกันนะคะ คันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ก็ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาทเหมือนกันนะจ๊ะ หรือจะเป็น Revo นะคะ Toyota Revo เราก็มีนะจ๊ะ นี่เลยสำหรับ Toyota Revo คันนี้ก็เป็นตัว สองจุดสี่ เอ็น ที Z Edition นั่นเองนะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่ ห้าหมื่นสองพัน เท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะสำหรับ Toyota Revo ก็มีทั้งโฉมหน้า Entry นะคะ หรือว่าโฉมหน้า Rocco นั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ รถบอกเลยว่ารถสวยทุกคันแน่นอน รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ นี่เลยสำหรับคันต่อไปก็จะเป็น Honda City นะจ๊ะ คันนี้ก็เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เอส ปี สิบแปด นะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ Honda City ของเรานะจ๊ะ บอกเลยว่าขายดีมาก City ก็มีทั้งสีขาว สีเทาดำ สีบรอนซ์นะคะ สีดำ โอ้ มีครบทุกสีนะคะ ขายดีแบบ ใครเป็นสาย Honda นี่คือชอบมาก Honda City Honda Civic Honda Jazz เนาะ อ่า คันนี้ก็เป็นอันติดเหมือนกันนะคะ สีขาวปี สิบหก นะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ได้โฉมหน้าเดิมนะคะ ได้โฉมหน้าเดิมนะคะ คันนี้ผ่อน หกพัน กว่าบาทเหมือนกันนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะจ๊ะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาท อ่ะ ฝั่งนี้จะเป็นรถเก๋ง ห้า ประตูนะคะ ในส่วนของ Toyota Yaris นะคะ นี้ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง เอ็น ที มีเลือกสีขาวสีดำเลยนะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ สีขาวคันนี้ไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน ผ่อน หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ มือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ เป็นรถเก๋ง ห้า ประตูนะจ๊ะ หรือจะเป็นสีดำนะคะ ก็ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันนะคะ เป็นสีดำก็ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกัน คันนี้ก็ผ่อน หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ คันนี้ไม่ คันนี้ไม่ หกหมื่นเก้าพัน จ้ะ คันนี้ไม่ หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ หรือใครที่อยากได้แบบแต่งซิ่งนะคะ ใครอยากได้แบบแต่งซิ่งเราก็มีนี่นะคะ แต่งล้อแม็ก ซี อี สองแปด มาให้ตั้งสี่ล้อนะคะ คันนี้ได้ท่อแต่งด้วยเนาะ คันนี้ได้ท่อแต่งด้วยนะ สำหรับใครที่อยากได้แบบแต่งมาแล้วนะคะ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแนะนำคันนี้เลย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จากพี่จ๋าปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ สองหมื่นสามพัน ไมล์ สองหมื่นสามพัน เท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาทเหมือนกัน คันนี้บอกเลยว่าสวยมาก อ่ะ เดี๋ยวเดินให้ดูรอบคัน แต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์ให้รอบคันเลย ให้ดูสภาพรอบคันนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะจ๊ะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ไม่มีการกรอไมล์แต่อย่างใด นี่ให้ดู บอกเลยว่าสวยมากคันนี้ได้ท่อแต่งด้วย คันนี้ได้ท่อแต่งมาด้วย นี่ หรือจะเป็นสีแดงคันนี้นะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม i Connect นะคะ คันนี้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ไม่ห้าหมื่นเก้า ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาทเหมือนกันนะคะ มือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ Mazda บอกเลยว่ามีสีขาวสีดำสีแดงนะคะ พี่ๆท่านใดที่ชอบคันไหนก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะคะนี่ บอกเลยว่ารถที่ร้านเยอะมากนะคะ รถตู้เราก็มีนะคะ ใครชื่นชอบคันไหนรุ่นไหนก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ รถทำงานทำเงินนะคะ รถเข้าใหม่นะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นในส่วนของ Honda Jazz ปี สองพันสิบ นะคะ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ และนี่ที่จอดอยู่ก็จะเป็นรถที่รอส่งมอบนะจ๊ะ นี่เราส่งรอส่งมอบให้ลูกค้าเนาะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเราก็ไปส่งให้นะคะ อ่ะ ในส่วนของรถตู้เราก็มี ใครที่อยากได้รถตู้นะคะ แนะนำมาทางนี้เลยนะคะ เสรีไทยรถสวยสาขาตะปานนะคะ ราชารถตู้ภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นหน้ายาวหน้าสั้นนะคะ มีให้เลือกครบเลยนะคะ มีธนาคารรองรับป้ายเหลืองด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาอยู่เนาะ แบบแนะนำเลยนะคะสำหรับหน้ายาวนะคะ ก็ปีสิบเก้านะคะ เกียร์ออโต้ได้เบาะหนังด้วยนะคะ หากันมาเยอะมากนะคะสำหรับรถตู้หน้ายาว ของน้องแหม่มไม่ต้อง pre-order นะ ถ้าพี่มาแล้วพี่ชอบรถพี่เห็นรถแล้วจับจองได้เลยนะ คันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในในส่วนของรถตู้หน้ายาวเนาะ คันนี้ก็ฟรีดาวน์จัดเต็มก็ หนึ่งล้านบาทนะคะ ลูกค้าก็ดาวน์ประมาณ สองแสน เนาะ คันนี้ก็มีธนาคารรองรับป้ายเหลืองเลยนะคะมีธนาคารรองรับป้ายเหลืองนะคะสำหรับพี่ๆที่อยากจะทำป้ายเหลืองนะคะ หรือในส่วนของหน้าสั้นโฉมหน้าเดิมนะคะ ราคาเริ่มต้นก็ เจ็ดแสนเก้าพัน บาท ราคาเริ่มต้นนะคะ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่ามีให้เลือกเยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวเดินให้ดูเลย เบาะหนังเบาะผ้าเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะคะ สีขาวสีบรอนซ์น้องแหม่มมีให้เลือกครบเลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ที่กำลังมองหารถอยู่ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ รถตู้รถกระบะ รถทำงานทำเงินนะคะ ก็สามารถสอบถามน้องแหม่มได้เลยนะคะ ศูนย์หกสี่ห้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด นะคะ ศูนย์หกสี่ห้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด โทรมาได้ตลอดเลยนะคะ สามารถแอดบ้านเขียว แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยเนาะนี่ รถตู้คือมีเยอะมาก พี่ๆอยากจะดูคันไหนรุ่นไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ลูกค้าบัตรดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะคะ และโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะของเราก็ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีสองครั้ง สองหมื่น กิโลนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้า นะคะ ถ้าเป็นอันติดก็ หนึ่งจุดห้าเก้า เท่านั้น และก็ยังมีบัตร เอส อาร์ ที Family Card นะคะ และยังมีขับฟรี เก้าสิบ วันให้อีกด้วยเนาะ นี่นะคะ บอกเลยว่า ร้านนะคะก็จะอยู่ที่สาขาสี่แยกตาปานนะคะ มีสี่สาขานะคะ ของเรามีสี่สาขาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรุงเทพหนองจอกมีนบุรีนะคะ ภาคอีสานก็บุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดง ส่วนสุราษฎร์ธานีก็สองสาขานะคะ สี่แยกตาปานกับสาขาสนามบินนั่นเอง ใครสนใจคันไหนรุ่นไหนหรืออยากจะเข้ามาดูรถก็มาดูได้เลยนะคะ ติดต่อน้องแหม่มได้เลยนะคะ ศูนย์หกสี่ห้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด นะคะ สาขาสี่แยกตาปาน สุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ อยู่ที่ไหนก็ออกได้นะคะ อาชีพไหนก็ออกได้ ออกง่ายอนุมัติไวไม่ยุ่งยากนะจ๊ะ ใครสนใจก็ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องแหม่มด้วยนะคะ รับประกันได้ว่าทุกคันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ รับประกันโครงสร้างน็อตเดิมคานเดิมฝากระโปรงเดิมนะคะ รถสภาพเดิมๆเลยนะคะ และที่สำคัญรับประกัน warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้สูงสุดถึง สอง ปีเลยทุกคันนะคะ ผ่านการตรวจมาแล้วไม่ว่าจะเป็นบริษัทชิเชอร์นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด หรือจะเป็นนะคะ Good Inspection นะคะ สามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะครับ มั่นใจได้นะคะ ก่อนออกเรามีการตรวจเช็คให้จากพี่พี่ช่างอีก สามสิบ กว่าจุดเลยนะคะ โอเค ใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้น้องแหม่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า